กางปีกบนเวหาสูง อยากยิ่งใครจะมองเห็น สายตาคมเปี่ยมความเมตตาสงบ เย็นดุจดังเมฆขาวพญา แรงพาฝูงฟ้าลมหนาว ยังมัน
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะ พระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ เนื่องในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นวันจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม พี่น้องสื่อทีมงานกองถ่ายครัวหมอเขียวภาคกลาง เราพร้อมใจกันน้อมจิตขอตั้งอธิศีลเพื่อปฏิบัติบูชาแก่ท่านอาจารย์หมอเขียว ด้วยการเพิ่มแรงกาย แรงใจ แรงปัญญาในการปฏิบัติศีลให้เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โดยจะภาคเพียรไปพร้อมกับหมู่มิตรดี และปฏิบัติด้วยใจที่อิ่มเอิบเบิกบาน แจ่มใส ด้วยจิตใจที่ผาสุกค่ะ ดิฉัน อรุณรัตน์ไกลล่าสิริ หมวย ชื่อทางธรรมว่าพิมพ์ผ่องศีล ขอตั้งศีลว่า จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ชอบไม่ชัง พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนในการทำหัวข้อดุษฎีนิพนธ์ ตามเหตุปัจจัยณสถานการณ์นั้นๆ ด้วยใจที่ไร้ทุกข์และผาสุกค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ ชื่อสิริพรคำวงศรี ชื่อเล่นชื่อหมู ชื่อทางธรรมมั่นผ่องพุทธ ขอตั้งอธิศีล ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละห้านาที เพื่อลดความขี้เกียจค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ หนูชยารัตน์รัตนเสน ชื่อทางธรรมรุ้งละอองธรรม ขอตั้งอธิศีลจะเขียนบทความพุทธชนะทุกข์เพื่อขัดเกลาจิตใจ ให้ได้สองเรื่องต่อหนึ่งเดือนค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ วนิชาจันจรัสวัฒนา เล็กมหาชัยใยใบบุญค่ะ ขอตั้งอธิศีลว่าไม่โทษใคร แก้ที่ตัวเรา ล้างที่ตัวเรา ใจไร้ทุกข์ค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เครือแก้วคุณวัฒนา ชื่อทางธรรมดั่งสายฟ้ากล้าจน ขอตั้งอริยศีล ไม่โกรธใครใจไร้ทุกข์ อ่านจิตล้างกิเลสของตนในทุกๆขณะนะคะ สาธุค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาลีละหาวงศ์ชื่อทางธรรมในคำพร ขอตั้งอธิศีลในการเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม จะใช้หลักการทำงานโดยใช้อปริหานิยธรรมในการทำงานอย่างภาคเพียรไปตลอดค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กุ้งประภัสสรวาลี ขอตั้งอธิศีล รู้เพียรรู้พัก ไม่นอนดึกค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ ชื่อจิ๊บศิรินภาคำวงศรีนะคะ ชื่อทางธรรมเพียรสุขศีล จิ๊บขอตั้งอธิศีลนะคะ เพื่อเป็นปฏิบัติบูชาให้กับครูบาอาจารย์ค่ะ ปีนี้ก็จะขอภาคเพียรนะคะ ตั้งจิตปฏิบัติศีลที่เคยตั้งแล้วนะคะ ให้เข้มข้นแล้วก็ให้ แม่นยำให้ดียิ่งขึ้นขึ้นนะคะ ก็คืออยากจะภาคเพียรนะคะ ที่จะปฏิบัติตนนะคะ ให้จิตนั้นอยู่กับปัจจุบัน ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เท่าที่ทำได้นะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้มีสมาธินะคะ แล้วก็มีจิตที่ตั้งมั่นในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ไม่คิดนู่นคิดนี่นะคะ แล้วก็สร้างจิตที่เป็นอกุศลให้กับตนเองค่ะ ก็ปีนี้จะขอภาคเพียรทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ สาธุค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง ปูศิริรัตน์ก้าวหน้าวานิช จะขอตั้งอธิศีลบูชาครู คือจะลดการใจร้อนและพูดให้มากขึ้นค่ะ สาธุค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพค่ะ ดิฉันชื่อสิริรัตน์ธนพรไพศาล ชื่อทางธรรมของพิมพ์พุทธ ขอตั้งอธิศีลเพื่อปฏิบัติบูชาแด่ท่านอาจารย์หมอเขียว โดยจะขอตั้งว่า จะน้อมรับฟังความคิดเห็นของหมู่กลุ่ม ไม่โทษใคร ใจไร้ทุกข์ หาสุขยั่งยืน กราบคารวะค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ แม่มหาชัย อาภรณ์ดิษฐบุตร ชื่อทางธรรมศิลป์ร่มเย็นค่ะ วันนี้จะมาปฏิบัติบูชาขอตั้งศีลให้กับท่านอาจารย์ค่ะ จะยินดีกับทุกสถานการณ์ และก็ จะทำสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อจะได้เข็นกงล้อพระธรรมจักรร่วมกับพระอาจารย์ค่ะ เรื่องสาธุ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่ง กิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนา เม ประทีปบุญ ขอตั้งอธิศีลปฏิบัติบูชาต่อท่านอาจารย์สามข้อค่ะ หนึ่ง ไม่เพ่งโทษผู้อื่น สอง จะร่วมสร้างสาธารณโภคีให้เกิดในหมู่แพทย์วิถีธรรมให้ได้ค่ะ สาม ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ ชื่อพันธิพานุชทิมค่ะ ชื่อเล่นว่ากุ้ง ชื่อทางธรรมว่าบุญญาใจกล้าจนค่ะ ขอตั้งศีลเพื่อปฏิบัติบูชาแด่ท่านอาจารย์หมอเขียว โดยการจะเพิ่มฉันทะและภาคเพียรอ่านหนังสือพระไตรปิฎกให้มากกว่าเทอมที่แล้ว เพื่อผลสำเร็จในการศึกษาต่อไปค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ หน่อง จิราวัลย์ดาโรจน์ ชื่อทางธรรม เย็นไพรศีล หน่องขอตั้งอธิศีลเพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาแด่ครูบาอาจารย์ ด้วยการตั้งศีลว่าจะยินดีแม้ไม่ได้ดั่งใจ สาธุค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ ดิฉันกมลชนกทุมวงศ์ชื่อเล่นแหม่ม ชื่อทางธรรมใจพอเพียงกล้าจน ขอตั้งศีลเพื่อปฏิบัติบูชาแด่ท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน ด้วยการประมาณในการกินอาหารวันละมื้อ ด้วยใจไร้ทุกข์ มีความสุขทุกที่ทุกเวลาสาธุค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งครับ กับผมนายวิจิตร ตันเดชานุรัตน์ ธรรมพ่องไพ ขอตั้งอริยศีลเพื่อปฏิบัติบูชาแก่ท่านอาจารย์หมอเขียว ด้วยการนำธรรมะที่ท่านอาจารย์ได้สอนไว้ นำมาปฏิบัติให้มากขึ้นมากขึ้น ให้มีความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้วยการรู้เพียรรู้พัก หมดทุกข์หมดกิเลสฝาสุขยั่งยืนตลอดไปครับ ขอเชิญพี่น้องทีมงานกองถ่ายครัวหมอเขียวภาคกลางทุกท่าน พร้อมใจกันน้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวโดยพร้อมเพรียงกันครับ
กางปีกบนเวหาสูงอยากยิ่งใครจะมองเห็นสายตาคมเปี่ยมความเมตตาสงบเย็นดุจดังเมฆขาวพญา แรงพาฝูงฟ้าลมหนาว ยังมั่นใจทุกคราวขยับปีกต้านลม